IELTS Academic Writing พลาดตรงไหนเอาปากกามาวง ใครทำข้อสอบ IELTS Writing แล้วได้คะแนนน้อยต้องชมคลิปนี้เลยค่ะ เพราะ KruJeab มีเคสตัวอย่างมาให้ดูกัน แต่ละเคสมีข้อผิดพลาดกันตรงไหน KruJeab พร้อมเอาปากกามาวงให้ดูกันไปเลย ตัวอย่างที่ 1 ประโยคนี้ค่ะ เคสนี้ถือว่าเขียนดีนะคะ แต่มีส่วนที่น่าเสียดายที่ใช้คำผิดความหมายอย่างคำว่า step back from ส่วนใหญ่เนี่ยจะแปลกันตรงๆว่าถอยหลังกลับออกมาก็เลยใช้คำนี้กัน แต่จริงๆแล้วควรใช้เป็น step out of ที่แปลว่าก้าวออกจากถึงจะเหมาะกับบริบทนี้ค่ะ และอีกหนึ่งคำค่ะคำว่า input แปลว่าใส่ข้อมูลหรือป้อนข้อมูล เราควรเปลี่ยนเป็น implanted ที่แปลว่าฝังอย่างในบริบทนี้ก็คือเหมือนกันฝังข้อมูลไว้ในหัวเรานั่นเองค่ะ มาดูเคสที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ นี่ไง KruJeab เจอแล้ว พลาดนิดเดียวเองคำนี้ค่ะ adapt ต้องแก้เป็น adapt และอีกหนึ่งคำค่ะ enchants ต้องแก้เป็น enhances เคสนี้คือการสะกดคำที่ผิดนิดเดียว แต่ความหมายเพี้ยนเลยนะ คะแนนก็จะเปลี่ยนเลยค่ะ ซึ่งข้อผิดพลาดอะไรทำนองนี้เนี่ยฉุดคะแนนลูกศิษย์ KruJeab มันนักต่อนักแล้วค่ะ ต่อที่เคสที่ 3 กันเลยค่ะ ดูประโยคตัวอย่างนะคะ โอ้โห บอกเลย น่าเสียดายมากๆ เคสนี้พลาดนิดเดียวเลยค่ะ ตัวอย่างงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนเขียนลืมเขียนแบ่งประโยคที่ถูกต้องค่ะ หรือที่เรียกว่าความผิดพลาดด้าน run on sentence นั่นเอง อย่างประโยคนี้ KruJeab แนะนำให้จบประโยคแรกด้วยเครื่องหมาย full stop แล้วเอา after ขึ้นเป็นประโยคหนึ่ง โดยต้องแก้ไขตามนี้ค่ะ เหตุผลที่ต้องใช้เครื่องหมายคอมมาหลังมีนะคะ ในจุดนี้ เพราะว่าประโยคที่แบ่งเป็นประโยคย่อย 2 ประโยค แสดงความเป็นเหตุเป็นผลกัน เลยจำเป็นต้องมีคอมมาคั่นค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคจะสมบูรณ์และอ่านง่ายขึ้นมากเลย มาดูที่เคสสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ เคสนี้เขียนมาไม่เลวเลยค่ะ แต่ใช้ part of speech ผิดไป 2 คำเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็คือคำว่า realizing ตรงนี้ควรเปลี่ยนเป็น realize และคำว่า successful ควรเปลี่ยนเป็น success ค่ะ เพราะถึงแม้ว่าคำศัพท์ที่เลือกมาเนี่ยจะมีความหมายที่ถูกต้อง แต่การใช้รูปคำที่ผิดก็จะฉุดคะแนนลงได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 4 เคสที่ KruJeab เอามาเป็นตัวอย่าง ส่วนมากมักจะใช้คำศัพท์ผิด เขียนผิด เรียงประโยคกันไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ แต่ KruJeab เชื่อว่าถ้าทุกคนฝึกฝนบ่อยๆ จะได้คะแนนอย่างที่ตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ และถ้าใครยังอยากเรียนคอร์ส IELTS Academic Writing ที่เข้มข้นจัดเต็มกว่านี้ KruJeab มีคอร์ส IELTS การันตี Band 7 ครบจบทุกเรื่องที่ต้องสอบ โดยเฉพาะใน part ข้อสอบ Writing ที่นักเรียนสามารถฝึกทำข้อสอบได้ KruJeab มีคำแนะนำในการเขียนเสริมให้ ใครสนใจทดลองเรียนฟรี ทักแชทเลยนะคะ จะติว IELTS ต้องติวกับ KruJeab เท่านั้นค่ะ
Open Durian.